ขอบคุณตัวเองที่มองเห็นสัจธรรมของความถูกต้องนะแม่จ๋าพวกเราตกลงที่จะนำแม่แล้วล่ะแม่เอ้ยลูก ความดีนี่ลูกทำไว้ไม่ไปไหนแล้วลูกครับผมจะแบกแม่นะ รู้สึกลำบากไหม อย่างจัวลูก หนักเลยมึงโตกเลยหนังบนเผือนนี่เบาเรือ หนักไอ้แม่ไง พรุ่งนี้พี่นุ้ยแบก ควรกูบอกแล้วว่ากูเบรกไม่ดีนั่น แบกแล้วกูดุดไม่อยู่แล้วกูปลัดคอหักคอไรกูไม่เกี่ยวกัน แล้วกูเขียนกลางพุงไว้แล้วว่าไม่รับผิดชอบผู้โดยสารแหละเดี๋ยวนี้กูบาดเขาแล้วนะ เชื่อไม่ได้เรื่อง นอนนี่คอยประจำหรือนำพา เหล่านี้บุกไปกันลาดหลักตัดวิธี เราแบกพ่อแม่พยายามสร้างความดี คือหน้าที่เยาวชนที่จะสร้างผลงาน เป็นตัวอย่างที่ดีนี่ควรคิด ว่าชีวิตจะมีค่ามหาศาล แบกบรรดานี่นอนหลักตัดป่าดานนอตั้งนี่ตานยกนี่ตาน งอกระบริการกันดีกว่า อันความกรุณาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลังมาเองมันสายฝนนั่นชื่นใจจากฟ้าฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน แน่นอนครับเป็นพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่6แต่มันเป็นสัจธรรมของมนุษย์ ความศรัทธาความเมตตาปราณีเป็นสิ่งที่เราซื้อขายกันไม่ได้ มันเกิดจากน้ำใจอันบริสุทธิ์ เจ้าชายจักริดได้แบกนำพา เขาเรียกว่าแม่กองบุญจะเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือเป็นอะไรยังไม่มีใครทราบ สวรรค์และอุปสรรคมักจะทดสอบจิตใจมนุษย์ ครับติดตามนิยายยอดกตัญญูของเราต่อไปครับท่านผู้ชม ย้อนกลับมาสู่พระมหานครมิถิลาอีกสักครั้ง หลังจากที่ศรีไพรและคณะศิลปินได้จากไปแล้วในวันรุ่งขึ้นนั่นเอง เจ้าชายจักรเทพ พระเชษฐาใหญ่ นำพระวรกายที่มีบาดแผลเต็มไปด้วยแผลอันฉกรรจ์เข้ามาสู่ในท้องพระโรงหลวง กราบถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เอ๊ะนี่จะเป็นใครมาจากไหนเนี่ย
เดี๋ยวเกล้ากระหม่อมจะกราบทูลให้ได้ ทรงรับทราบพระเจ้าค่ะ ขออนุญาตให้บุคคลซึ่งเป็นผู้ติดตามอีกสองคนเข้าเฝ้าคนซึ่งเป็นผู้ติดตามอีกสองคนเข้าเฝ้า
เข้ามาได้เลย
เข้ามาเถอะพวกเราอะ เมื่อมาพบเรื่องนางนองนพองราณี อยากรู้ดีมีความนานี่ลองตามมา เป็นลูกเต้าของใครจะไม่มาตัวกายา มีบาดแผลเราไม่แน่ใจ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพเจ้ามีชื่อว่าจักรเทพใช่ไหม
จักรเทพ เอ๊ะมาจากไหนเหรอ
เกล้ากระหม่อมเดินทางมาจากพระมหานครกนกนคร เพื่อจะเดินทางสืบหายาวิเศษช่วยเหลือเสด็จแม่
แล้วคนนั้นชื่ออะไรอ่ะ ว่าชื่ออะไรเหรอจ๊ะ ชื่อ
ไม่ทันได้ตึงคิวฮะหัวเตียนบอสเรา ชื่ออะไรต้องพูดมาดิ กราบทูลไม่ได้เป็ด
ก็ผมชื่อ
เราเอา
เปียกเปียกครับ
อ๋อเหรอ ก็ล้างเจอผลแก้วครับ เดินดงหลงป่ามาเป็นเวลาหลายวันก็สืบรู้ว่านครนี้เป็นนครมิถิลา เสด็จพ่อเคยรับสั่งว่าเราเป็นมิตรประเทศก็อยากจะเข้ามาเพื่อจะขอพักพิงอาศัย ให้พอร่างกายได้มีพละกำลังแล้วก็จะเดินทางต่อไปจะไม่ลืมพระคุณในพระเมตตาพระเจ้าค่ะ
อ๋อนั้นแหละ <laughs> เป็นองค์รัชทายาทของกนกนครนะสิ มิลัน
ครับผม
โชคดีแล้วล่ะ เราผูกมิตรไมตรีเอาไว้ ทีหน้าทีหลังเราอาจจะได้พึ่งพิงในกองกำลังที่จะบุกนครเหมรานะสิ
ใช่นะแม่นะ <laughs> ไอ้เพื่อนรักเอ้ยไม่ต้องวิตกกังวลนครมิถิลาก็เหมือนนครกนกนครมีอะไรเราก็ต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้ว
แลจะเปียกมนุษย์เรา ตอนแรกก้าวมาผมไม่รู้ว่าลูกเต้าเราเคยมาแต่ไหนลูกใครอะฮะขึ้นมาทำไมอะ พอรู้ว่านี่เป็นลูกคนง่ายคนโตเข้ามาข้างในที่นุ้ยแดดอีช่องโตคนนั้น นี่นะมึงแลจะเปียกปัจจุบัน ไอ้นี่ช่วยมาไม่ได้ กูแต่แรกก็ตาบอกว่าโลกใครกูบอกว่าโลกนั้นนักบินเด้อ
มึงนี่โลกนักบิน
นักบินน้อยนะนักบินตะบาดดูนะ
อ้าว โลกผลวง
มาโลกโยมวัด
มีอะไรก็เรียกร้องได้นะขอบพระคุณเป็นที่สุดมิลัน <laughs> มาลินต้อนรับเขาด้วย
แม่คิดออกแล้วล่ะลูกนะการที่เราจะผูกมัดมนุษย์นี่เราจะต้องใช้วิธีการเชื่อมโยงด้วยจิตใจอ่ะ
ทำยังไงอะแม่
ก็มาลินน้องเธอนะสิมาลินค่ะ ค่ะสบมยหนะคะ ตามที่น้าบอกค่ะ ผู้กาได้รบมยย
เวอร์นี่ก็พูดเป็นคำย่อเพีย รบมอนสบายมาก
ย่อย่
ย่อนี่ มันแปลได้หลายแบบ
อะไร
แย่งงูก็ได้ แย่งงูก็สบาย
เอ๊ะไม่ตรงเด็กกูนึก มีอะไรก็เรียกร้องจากมาลินนะจ๊ะ
เป็นพระมหากรุณาธิคุณไปยังไง
พักอยู่สักกี่วันก็ได้
ตามสบายนะเพื่อนรัก
มาลินต้อนรับพี่ก็ด้วยค่ะ
เรียบร้อยแล้วเพื่อน นี่แหละเขาเรียกว่ากันนี่มายากันนี่มาพบกันมาลินแรงซ้ำคำเปิดโอกาสให้คุยกันแล้ว
มีอะไรเรียกร้องด้วยนะคะ เอ๊ะ มีอะไรเหรอจ๊ะพี่พจมานคะ เมื่อกี้หม่อมแม่ว่าชายน้อยคะ อะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้จักเกรงใจเขาเลยนี่
เจนเจ้าชายเสด็จมาทรงพักผ่อนจ้ะ มาลินใจการต้อนรับ
แต่มันน่าเกลียดนะ มาลินเดี๋ยวคนรักก็จะ
โธ่ลินยังไม่มีคนรักหรอก
นั้นเหรอ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วแลงกันสองคำเท่านั้นแหละ
พี่พจมานคะ
แล้วกูตีตึงอะไรเนี่ย
ชายน้อยเดินมาไม่ไหวแล้วค่ะ
มึงอย่าเลยเป็นลูกเจ้าชายไม่รู้ค่อยพาไปไหนที่ อันนี้เราพูดติดต่อยอ้อยตามเกิดเจ้าชายไม่ได้ตรงหน้ายาม่อมพอก็ต้องตรงลงโทษเรา
ชายน้อยเดินมาไม่ไหวค่ะ
แล้วไงกูทำพลื้อเนี่ยมันไปเจ๊กใจน้อยเรื่องอะไรแล้ว
เรื่องบ้านอะไรถ่ายท่องนู่นเลย
แล้วจะทำยังไงอะจ๊ะ
อุ้มชายน้อยจ้ะ
อุ้มไม่ไหวจ้ะ
อุ้มไม่ไหวมาไม่เป็นไรครับพี่พจมานแต่ชายน้อยอุ้มพี่พจมานค่ะ
อ้าว มาอยู่ที่นี่พี่สบาย เอานั้นผู้ชาย อยู่นี่สบายแล้วนะพี่ใจ มาเจอมาลินบอกว่าศิลปะลา ตามแผนการนี่ใจและมันยา ปากหน้าสบายนี่ลิ้นในของวัน อยู่กอดใจไม่มาเข้า อยู่กับน้องพี่จืนจนสมหวัง มันเรื่องอะไรที่บุกในป่าบัง นอนที่นี้พอพี่ชื่นใจ น้ำตาใกล้หมดมันยอมหมดปัญหา สิ่งมีค่าน้องมอบไรต่อไร มีต้องบอกสิ่งไปนอกไปใน นอกใจต้องการเจิญพี่ตันได้เลย เสื้อในตาดอกเสื้อนอกตาตา ส่งความหวังและมาลินนานะ ได้เล่นจิ้มรถ มันปรากฏสบายเวลาไหลจากกันกา เอาละตัดว่าได้มาลิน มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกครับ นับตั้งแต่เจ้าชายจักรเทพ ได้บังคับให้เจ้าชายจักรทองแยกทาง พระองค์ก็มาเจอแต่ในสิ่งที่มันไม่เป็น มงคลต่อชีวิตสักเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้มาตกอยู่ในกลุ่มของคนชั่วอเสวนาจะพาลานัง ยังไม่รู้ว่าบุคคลเหล่านี้จะมอบหมายอะไรให้แก่เจ้าชายจักรเทพครับติดตามนิยายยอดกตัญญูเรามาสิครับ กระผมจะขอนำมิตรรักนักชมมาสู่ ภูเขาผาตะวันลับฟ้า สุภาพสตรีผู้นี้เธอมีชื่อว่าเอื้องไพร เอื้องไพรเป็นธิดาของขุนโจรผาตมิน นับตั้งแต่องค์ราชาเจตรัตน์ได้มีรับสั่งให้จับตัวขุนโจรผาตมิน เอื้องไพรเธอก็มีแต่ความทุกข์โศกในดวงใจเพราะว่าผู้เป็นบิดาไม่กล้าอยู่ที่พัก วันนี้ ปุ้มปุ้ยเพื่อนรัก ได้นำเธอมาเที่ยวณที่วนอุทยานน้ำตกใกล้ๆที่พักของผาตะวันลับฟ้า กำลังสนทนาหารือปรับความทุกข์ความโศกเศร้ากันอยู่ครับท่าน อานาถวาสนา อานาพินาชะตาชีวิต อานาถวาสนาพิสาชะตาชีวิต เหล่านี้กำลิกิจเจ้าเคยสา กามาแต่ปางไหน อนิจจากำปรานี่บิดาเป็นโจรไพร ตุกใจตุกจอดอยู่ตลอดเวลา พี่จ๋า นับตั้งแต่องค์ราชาในนครเหมราชได้มีรับสั่งให้จับตัวของคุณพ่อนี่ พ่อไม่ได้อยู่ที่พักแต่ในถ้ำของภูเขาผาตะวันลับฟ้าเลยค่ะน่าสงสารจริงเลยค่ะ น้องเอื้องไพร ตลอดเวลาแหละพ่อก็เคยขอร้องน้องก็เคย ก็ร้องที่จะให้พ่อนั้นค่ะฉันอยากให้พ่อนะไปมอบตัวสารภาพในความผิด จะได้ลดหย่อนผ่อนโทษ